สายพันธุ์ที่แข็งแกร่งแทบไม่วิวัฒนาการมาหลายร้อยล้านปีค่ะ
ลองนึกภาพตามนะครับ โลกเมื่อหลายร้อยล้านปีก่อน เอ่อ ยุคที่แบบแผ่นดินยังไม่เหมือนทุกวันนี้เลย สิ่งมีชีวิตหน้าตาแปลกๆ แต่เชื่อไหมครับว่ามีสัตว์บางชนิดเนี่ยหน้าตาแทบไม่เปลี่ยนไปเลยครับ ตั้งแต่ยุคนั้นจนถึงตอนนี้
ใช่ค่ะ เหมือนกับว่าพวกมันเจอเออสูตรสำเร็จของการอยู่รอดเข้าไปแล้ว แล้วก็ใช้สูตรเดิมมาตลอดเลย
รอดผ่านการสูญพันธุ์ใหญ่ ๆ มาได้หมดเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อจริง
เป็นอะไรที่น่าทึ่งมากค่ะ ในทางชีววิทยาเหมือนกับเป็นภาพสะท้อนจากอดีต ที่ยังคงมีชีวิตอยู่จริง ๆ ในโลกเราคำถามสำคัญเลยก็คือ เอ๊ะทำไมล่ะทำไมพวกมันถึงไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน ในเมื่อหลักวิวัฒนาการคือการปรับตัวเพื่อรอด
ๆ หรือว่าการไม่เปลี่ยนเลยนี่แหละ คือสุดยอดการปรับตัวของมัน
มาดูกันว่าความลับเบื้องหลังความสำเร็จที่ไม่ยอมเปลี่ยนของพวกมันคืออะไร
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มจากตัวที่เอ่อเก่าแก่ที่สุดในกลุ่มนี้กันเลยดีไหมครับ
เป็นการเริ่มต้นที่ดีเลยค่ะ เพราะตัวเนี้ยพาเราย้อนไปไกลมากจริง
ตัวแรกก็คือหอยนอติลัสครับ โอ้โห นี่คือรุ่นลายครามของแท้เลย อยู่บนโลกมาแล้วกว่า ห้าร้อย ล้านปี
ๆ ห้าร้อย ล้านปี นานมากนะคะ
นานมากครับ ลองนึกภาพตามนะฮะ ก่อนยุคไดโนเสาร์อีก มันเป็นญาติกับหมึกนะ แต่ดันมีเปลือกแข็งๆ สวยๆ หุ้มตัว
ใช่ค่ะ ดูเผินๆ เหมือนแอมโมไนต์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว แต่ตัวนี้ยังอยู่รอดมาได้
นั่นสิครับ อะไรทำให้ดีไซน์ที่ดูเหมือนจะเรียบง่ายแบบนี้ มัน work มาได้นานขนาดนั้นครับ
จุดเด่นสำคัญเลยนะคะ คือเปลือกของมันเนี่ยแหละค่ะ เปลือกเนี่ยไม่ใช่แค่สวยๆนะ แต่มันคือห้องลอยตัวธรรมชาติที่แบบซับซ้อนแล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆ มันปรับปริมาณน้ำกับก๊าซในห้องเปลือก เพื่อควบคุมการลอยตัวขึ้นขึ้นลงลงในทะเลได้ แล้วเปลือกก็ยังเป็นเกราะป้องกันชั้นดีด้วยค่ะ แล้ววิธีการเคลื่อนที่นะ ก็ยังใช้ระบบพ่นน้ำแบบเดิมๆเลย คือ Jet Propulsion แบบดั้งเดิมมากๆ แต่ก็ยังใช้ได้ดีอยู่ค่ะ
แสดงว่าการมีเกราะป้องกันที่ดี กับการควบคุมการลอยตัวได้เป๊ะตั้งแต่แรกนี่คือ คีย์สำคัญเลย
ถูกต้องค่ะ มันเลยไม่ต้องไปพัฒนากลไกซับซ้อนอื่น ๆ เพิ่มเพื่อหนีหรือสู้กับผู้ล่ามากนัก
เป็นตัวอย่างของความพอดีที่สำคัญกว่าความซับซ้อนสินะครับ
ใช่เลยค่ะ
จาก ห้าร้อย ล้านปีขยับมาเข้าหน้านิดหนึ่ง แต่ก็ยังโบราณมาก ๆ เจอเจ้าแมงดาทะเล Horseshoe Crab ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านปี
ค่ะ ตัวนี้ก็หน้าตาเป็นเอกลักษณ์มาก
ประหลาดไม่เหมือนใครเลยครับ กระดองแข็งๆ โค้งๆ เหมือนหมวกเหล็กนักรบ มีหางยาวๆอีก แล้วเรื่องเลือดสีน้ำเงินนี่ก็แปลกมากครับ มันเป็นมายังไงครับเนี่ย
อ๋อ เลือดสีน้ำเงินของแมงดาทะเล เป็นเพราะระบบเลือดเขาใช้สารที่เรียกว่าฮีโมไซยานินค่ะ ในการจับแล้วก็ลำเลียงออกซิเจน ซึ่งมีทองแดงเป็นส่วนประกอบหลัก ต่างจากเราหรือสัตว์มีกระดูกสันหลังส่วนใหญ่ที่ใช้ฮีโมโกลบินที่มีเหล็ก เลยทำให้เลือดเราสีแดง
อ๋อ อ๋อ ใช้ทองแดงแทนเหล็กเลยเป็นสีน้ำเงิน
ใช่ค่ะ เป็นลักษณะที่เก่าแก่มากๆ บ่งบอกถึงสายวิวัฒนาการที่แยกออกไปนานแล้วค่ะ
แล้วการมีเลือดคนละสีนี่มันส่งผลต่อความสามารถในการอยู่รอดของมันไหมครับ หรือแค่ต่างกันทางเคมีเฉย
มันก็เป็นมากกว่าแค่เคมีนะคะ ระบบฮีโมไซยานินเนี่ยอาจจะทำงานได้ดีในสภาพแวดล้อมบางอย่าง เช่น น้ำเย็นๆ หรือออกซิเจนน้อยๆ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ คุณสมบัติพิเศษมากในการตรวจจับเชื้อแบคทีเรียได้ไวมากๆเลยค่ะ
ๆหรอครับ
ค่ะ ปัจจุบันทางการแพทย์ก็นำสารสกัดจากเลือดมันนี่แหละค่ะ ไปใช้ทดสอบความสะอาดของเครื่องมือแพทย์ วัคซีนอะไรพวกนี้
โห ไม่น่าเชื่อเลย เลือดสัตว์โบราณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านปี มีประโยชน์กับการแพทย์ยุคนี้ได้
ใช่ค่ะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มันรอดมาได้ แล้วก็ยังมีประโยชน์กับเราด้วย
แล้ววิถีชีวิตมันล่ะครับ เปลี่ยนไปบ้างไหม
แทบไม่เปลี่ยนเลยค่ะ ยังคลานหากินตามพื้นทรายชายฝั่งตื้นๆ เหมือนที่บรรพบุรุษทำมาตลอดหลายร้อยล้านปีเลย
อึดจริง ๆ ครับ กลับลงทะเลไปอีกรอบ แต่คราวนี้เจอสุดยอดนักล่าเลย ฉลามครับ อยู่มานานกว่า สี่ร้อย ล้านปี
โอ้โห นี่ก็เก่าแก่มากก่อนไดโนเสาร์อีกนะคะ
ใช่ครับ อะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้ฉลามครองทะเลมาได้นานขนาดนี้ครับ ทั้งที่ไม่มีกระดูกแข็งๆ เหมือนปลาทั่วไป
นั่นแหละค่ะ การมีโครงกระดูกเป็นกระดูกอ่อนทั้งหมดเนี่ย คือข้อได้เปรียบสำคัญเลยนะ มันทำให้ร่างกายฉลามยืดหยุ่นสูงมากค่ะ เคลื่อนไหวในน้ำได้คล่องแคล่วว่องไวกว่าพวกกระดูกแข็งๆเยอะเลย
อ๋อ มันพลิ้วกว่า
ใช่ค่ะ แล้วกระดูกอ่อนมันก็เบากว่ากระดูกแข็งด้วย ทำให้ประหยัดพลังงานในการลอยตัวไปในตัว
แล้วเรื่องฟันล่ะครับ ที่เขาว่ากันว่าขึ้นใหม่ได้เรื่อยๆ ไม่มีวันหมด
อันนี้ก็สุดยอดค่ะ ใช่เลยค่ะ ฟันฉลามเนี่ยมันไม่ได้ฝังในขากรรไกรเหมือนเรานะคะ แต่มันเรียงเป็นแถวแถวบนเหงือก พอแถวหน้าสุดสึกหรือหักไป แถวถัดไปก็เลื่อนขึ้นมาแทนที่ทันทีเลยค่ะ เกิดขึ้นได้ตลอดชีวิต
โอ้โห เหมือนสายพานลำเลียงฟันเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะทำให้มีฟันคมๆ พร้อมใช้ตลอดไม่ต้องกลัวฟันหมดปาก
มีทั้งความยืดหยุ่นฟันไม่มีวันหมด แถมเป็นนักล่าเก่งอีกต่างหาก
ต้องบอกว่าเป็นดีไซน์ที่ปรับตัวเข้ากับบทบาทนักล่าในทะเลได้ยอดเยี่ยมจริง ๆ ค่ะ ส่วนเรื่องอายุยืนของฉลามกรีนแลนด์ อันนั้นเป็นผลจากการปรับตัวให้อยู่ในทะเลลึกที่หนาวมากๆ ทำให้ระบบเผาผลาญมันต่ำ โตช้าแต่อายุยืนมากๆ สะท้อนความสามารถในการปรับตัวที่หลากหลายในกลุ่มฉลามเองค่ะ
ครับผม มาถึงตัวที่อาจจะเรียกว่าเป็นไฮไลท์หรือราชาแห่งฟอสซิลมีชีวิตเลยก็ว่าได้ ปลาซีลาแคนต์โคเอลาแคนต์
ค่ะ ตัวนี้เรื่องราวน่าตื่นเต้นมากจริง ๆ
ใช่ครับ อยู่มานานกว่า สามร้อยหกสิบ ล้านปี แล้วคนก็เคยเชื่อว่าสูญพันธุ์ไปพร้อมไดโนเสาร์แล้วด้วย จนกระทั่งมาเจอตัวเป็นๆในปี เก้าสามแปด มันรอดมาได้ยังไงครับเนี่ย
การเจอซีลาแคนส์ที่ยังมีชีวิตนี่ถือเป็นหนึ่งในการค้นพบทางชีววิทยาที่สำคัญที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบ เลยนะคะ มันเหมือนเจอไดโนเสาร์ตัวเป็นๆว่ายน้ำอยู่เลยค่ะ
ไม่น่าเชื่อจริง
การที่มันรอดมาได้เนี่ย เอ่อ น่าจะเป็นเพราะที่อยู่ของมันค่ะ คือซีลาแคนส์อาศัยอยู่ในทะเลลึกแถวๆไหล่ทวีป ซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างคงที่ ไม่ค่อยโดนผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆ บนผิวโลกหรือในทะเลตื้นเท่าไหร่
ๆ งั้นการได้ศึกษาซีลาแคนตัวเป็นๆ ก็เหมือนได้ศึกษาประวัติศาสตร์วิวัฒนาการโดยตรงเลยสิครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันสำคัญมากจริง ๆ
น่าทึ่งมากครับ จากปลาทะเลลึกมาดูสัตว์เลื้อยคลานที่ดูช้าๆหน่อย แต่กลับอยู่มานานกว่า สองร้อยยี่สิบ ล้านปี นั่นคือเต่าครับ
ค่ะ เต่านี้ก็เป็นที่รู้จักกันดี
เอกลักษณ์เด่นสุดก็คือกระดองนี่แหละครับ สงสัยมานานแล้วว่า กระดองนี่มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง แล้วมันดีขนาดนั้นเลยเหรอครับ ถึงทำให้เต่าแทบไม่ต้องเปลี่ยนรูปร่างไปเลย
กระดองเต่านี่เป็นวิวัฒนาการที่น่าทึ่งมากค่ะ มันไม่ใช่แค่เปลือกนอกเหมือนหอยนะ แต่มันคือส่วนหนึ่งของโครงกระดูกเลยที่เปลี่ยนไป คือกระดูกซี่โครง กระดูกสันหลัง แล้วก็กระดูกอื่นๆ เนี่ย มันขยายตัวแล้วก็เชื่อมติดกันเป็นแผ่น กลายเป็นโครงสร้างแข็งๆ ทั้งด้านบน ด้านล่าง หุ้มตัวไว้เกือบหมด
โอ้โห มันคือกระดูกที่เปลี่ยนรูปไปเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นสุดยอดชุดเกราะธรรมชาติเลยทีเดียว
แล้วการมีเกราะดีขนาดนี้มันส่งผลต่อวิวัฒนาการด้านอื่นของเต่าไหมครับ เช่นทำให้ไม่ต้องเร็ว หรือไม่ต้องมีอาวุธอื่น
ถูกต้องเลยค่ะ การมีกระดองเป็นเกราะชั้นยอดเนี่ย มันช่วยลดแรงกดดันทางวิวัฒนาการด้านอื่นไปเยอะมาก เต่าส่วนใหญ่ก็เลยไม่จำเป็นต้องเคลื่อนที่เร็วมาก หรือไม่ต้องไปพัฒนาเขี้ยวเล็บโหดๆเพราะพอเจอภัยก็แค่หดหัวหดขาเข้ากระดอง
ปลอดภัยไว้ก่อน
ใช่ค่ะ ปลอดภัยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์กลยุทธ์นี้มัน work มาก ทำให้เต่าอยู่รอด แล้วก็แพร่กระจายไปทั่วโลกได้ทั้งบนบก ในน้ำจืด ในทะเล โดยยังคงรูปแบบกระดองเดิมๆไว้ตลอด สองร้อยยี่สิบ ล้านปี
สุดยอดเกราะจริง ๆ ครับ เดินทางมาถึงตัวสุดท้ายในกลุ่มสุดยอดนักอยู่รอดของเราวันนี้ครับ จระเข้ครอโคไดล์
ค่ะ นักล่าแห่งลุ่มน้ำ
สัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ที่อยู่คู่โลกมาพร้อม ๆ กับไดโนเสาร์เลยกว่า สองร้อย ล้านปี แล้วก็รอดมาได้ในขณะที่ไดโนเสาร์ส่วนใหญ่สูญพันธุ์ไป
ค่ะ พวกนี้อึดมาก
รูปร่างมันนี้ก็แทบไม่เปลี่ยนเลยนะครับ ปากยาวๆ ฟันแหลมๆ ผิวหนังเป็นเกล็ดหนาๆ อะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของดีไซน์นี้ครับ
ร่างกายแบนๆ ช่วยให้พรางตัวในน้ำได้ดี ตาจมูกอยู่ข้างบนหัว ทำให้มองเห็นหายใจได้ขณะที่ตัวส่วนใหญ่จมอยู่ใต้น้ำ
อ๋อ พร้อมซุ่มโจมตีตลอดเวลา
ใช่ค่ะ กลยุทธ์การล่าเหยื่อแบบซุ่มโจมตีริมน้ำเนี่ยมันมีประสิทธิภาพสูงมากทำให้มันครองบทบาทนักล่าอันดับต้นๆ ในระบบนิเวศพื้นที่ชุ่มน้ำริมแม่น้ำมาได้ยาวนานมากค่ะ
แสดงว่าการหาช่องว่างหรือบทบาทที่เหมาะสมในระบบนิเวศ และยึดตำแหน่งนั้นไว้ให้มั่นคง ก็เป็นกุญแจสำคัญอีกอย่างหนึ่งของการอยู่รอดโดยไม่ต้องเปลี่ยนมาก
ใช่เลยค่ะ พอมีรูปแบบร่างกายกับกลยุทธ์การใช้ชีวิตที่มันประสบความสำเร็จมากๆ ในบทบาทของตัวเองแล้ว แรงกดดันให้ต้องเปลี่ยนก็น้อยลง
สัตว์พวกนี้อาจจะไม่ได้หยุดวิวัฒนาการนะ แต่รูปแบบที่พวกมันมีอยู่เดิมเนี่ย มันดีมากๆอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ คือต้องย้ำว่าการเปลี่ยนแปลงน้อย ไม่ได้แปลว่าพวกมันล้าหลังหรือล้มเหลวนะคะ แต่มันคือเครื่องพิสูจน์ว่าดีไซน์ดั้งเดิมของพวกมันเนี่ย มันยืดหยุ่นแล้วก็ทนทานมากพอที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ ของโลกได้
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภูมิอากาศ ภูเขาไฟระเบิด หรือการแข่งขันกับสิ่งมีชีวิตอื่น
ใช่ค่ะ พวกมันคือตัวแทนของความสำเร็จในระยะยาวจริง ๆ บางทีการเป็นผู้เชี่ยวชาญทั่วไปที่ไม่ได้ปรับตัวให้เข้ากับอะไรที่มันเฉพาะทางมาก ๆ อาจจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีกว่าในระยะยาวก็ได้นะคะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ ทำให้ต้องกลับมาคิดว่า เออจริง ๆ แล้ว วิวัฒนาการอาจจะไม่ได้มีทิศทางเดียว ที่ต้องมุ่งไปสู่ความซับซ้อนเสมอไป แต่อาจจะมีหลายทางสู่ความสำเร็จในการอยู่รอด ซึ่งการรักษารูปแบบเดิมไว้ก็เป็นหนึ่งในนั้น
ค่ะ
เลยอยากจะทิ้งท้ายชวนคิดกันต่อครับว่า สัตว์เหล่านี้เก่งเพราะแทบไม่ต้องปรับตัวเลย หรือว่าแท้จริงแล้ว การออกแบบดั้งเดิมของมันสมบูรณ์แบบจนแทบไม่ต้องปรับปรุงอะไรอีกแล้วกันแน่
ไม่มีคำตอบตายตัวนะคะ ลองนำมุมมองที่ได้ฟังวันนี้ไปคิดต่อยอดกันดู แล้วถ้ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเคล็ดลับความสำเร็จของสิ่งมีชีวิตสุดอึดเหล่านี้ ก็ลองมาแบ่งปันกันในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ
ครับผม การได้สำรวจเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ยงคงกระพันผ่ากาลเวลาเหล่านี้ ก็ทำให้เราได้เห็นถึงความมหัศจรรย์ ความทรหด และก็กลยุทธ์การเอาตัวรอดที่หลากหลายมากๆ บนโลกใบนี้จริง ๆ ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้หนูหน่อยนะ แล้วก็กดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันทุกคลิปเลยค่ะ